เรืองยศ เรืองเกียรติฟุ้ง ขจรไกล ฤทธิ์รุดลู่สู่ชัย แกร่งกล้า ภูมิฐานแบบอย่างให้ ประจักษ์ใจนา มลาจิตงามระย้า หยดย้อย จรรยา นายเรืองฤทธิ์ ภูมิมลา เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 15 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2503 อายุ 60 ปี บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก ปีพุทธศักราช 2523 ครบวาระเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2563 ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2509 ถึงปีพุทธศักราช 2513 สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านหนองหัวหมู ปีพุทธศักราช 2513 ถึงปีพุทธศักราช 2516 สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนบ้านหนองหิน ปีพุทธศักราช 2516 ถึงพุทธศักราช 2521 สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ปีพุทธศักราช 2521 ถึงพุทธศักราช 2523 สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากวิทยาลัยครูอุดรธานี ปีพุทธศักราช 2527 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช 2544 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ด้านชีวิตครอบครัว ผู้อำนวยการเรืองฤทธิ์ ภูมิลา ได้สมรสกับคุณแม่นวลจันทร์ ภูมิลา มีบุตรธิดาร่วมกัน2 คน ประวัติการทำงาน ผู้อำนวยการเรืองฤทธิ์ ภูมะลา บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2523 ที่อำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย และบรรจุเข้ารับราชการครั้งที่ 2 ปีพุทธศักราช 2525 ที่โรงเรียนบ้านน้ำพ่น อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 รับเงินเดือน 2,205 บาท ปีพุทธศักราช 2531 ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองเชียงพิน 5 อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ในปีพุทธศักราช 2540 สอบบรรจุได้เป็นครูใหญ่ครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านบ่อคำ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช 2542 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนบ้านโนนสะอาด อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ในปีพุทธศักราช 2544 ได้รับการโอนย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนบ้านดอนอุดมโนนยาง เนยอุปถัมภ์ และในปีพุทธศักราช 2547 ได้รับพิจารณาเลื่อนให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนอุดมโนนยาง เนยอุปถัมภ์ ก่อนที่โรงเรียนจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นโรงเรียนบ้านดอนอุดม เนยอุปถัมภ์ในปีพุทธศักราช 2552 และดำรงตำแหน่งมาจนถึงปัจจุบัน
ก็ขอ กล่าวถึงความรู้สึก และความในใจที่ก่อนที่จะเกษียณอายุราชการไป ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ กระผมนายเรืองฤทธิ์ ภูมิลาซึ่งมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านดอนอุดมเนยประถมนี่ก็เกือบ 20 ปีนะครับ อยู่ตรงนี้นับว่านานพอสมควร นะ สิ่งที่ได้ มุ่งหวังและสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นนั้น ทั้งหมดก็คือคุณภาพที่ จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนและโรงเรียนชุมชนด้วย นะครับแต่ว่าเมื่อมาถึงวันนี้แล้ว ก็คงจะ ทบทวนดูว่ามีอะไรที่สำเร็จ ไปตามที่เราตั้งเป้าตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาอยู่ตรงนี้ไหม นะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะจับต้องเป็นตัวตนได้ทั้งหมด แต่ทั้งหมดทั้งปวงนั้น ได้ผ่านความรู้สึกอันดีๆมาในการทำงานร่วมกับคณะครูและคณะกรรมการการศึกษาทุกท่าน งานทุกงานที่เราได้ตั้งใจที่จะทำนั้น ก็ประสบความสำเร็จอย่างน่าพึงพอใจแทบทุกงานที่เราได้ร่วมกันมานะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจและทำให้ความหวั่นไหวที่ถึงวันที่จะใกล้เกษียณนั้นก็เกิดความมั่นใจขึ้น ว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วร่วมกับทุกคน ทุกงานทุกกิจกรรมนะครับ อันนี้คือความรู้สึกณวันนี้นะฮะ แต่ก็ความเป็นห่วงนั้นก็ยังมีอยู่ตลอดทั้งที่คณะกรรมการศึกษาก็ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพแล้วว่าท่านพร้อมที่จะเคียงคู่อยู่กับคณะครูเรานะฮะแล้วก็คุณภาพของคณะครูเราที่จับต้องได้วันนี้ ถือว่าทุกคนตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างน่ายกย่องชมเชย ทุ่มเทและเสียสละทุกคนนะครับ ผมมีความยินดีกับน้องๆลูกๆที่เป็นครูและบุคลากรที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ มากเลยนะแต่ยังไงก็ในวาระที่จะเกษียณอายุการไปนี้ก็คิดว่าทางราชการนั้นก็จะส่งผู้บริหาร ส่งครูส่งบุคลากรที่มีคุณภาพมาสานต่องานทั้งหมดเพื่อให้โรงเรียนบ้านดอนอุดมของเรานั้นเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะครับ นี่คือความรู้สึกและต้องสุดท้ายนี้ก็คือขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่ได้ร่วมงานกันมาจนถึงวาระสุดท้ายในอายุราชการนะครับ ก่อนที่เกษียณในวันที่ 30 กันยายน 2563 นี้ ขอบคุณมากครับ
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดิน นี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันภูมิใจที่ศิษย์ฉัน เป็นคนดี